เอาใจสายผู้บริหารนะ สายรถเก๋งใหญ่นะ สายซีดานนะต้องคันนี้เลยค่ะ กับ Toyota Camry นะคะ เป็นเก๋งใหญ่ของเรานะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าน้องราคาตัดสดก็ว่าถูกแล้ววันนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาบอกด้วยค่ะ คันนี้นะราคาตัดสดอยู่ที่ 490,000 บาทเท่านั้นค่ะ 490,000 บาทเท่านั้นนะคะ และเนเน่มีอะไรจะบอกคันนี้นะทุกคนเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่ะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์และจากปกติกับน้องคันนี้นะผ่อนอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะ 1,300 บาท แต่วันนี้เนเน่มาจัดโปรให้ค่ะ 0% นานถึง 12 เดือนนะคะ ตลอดปี 65 คันนี้ผ่อนแค่ 7,300 บาทเท่านั้น คันนี้นะผ่อนแค่ 7,300 บาทเท่านั้น หายไปหลายพันเลยทีเดียว ใครอยากได้คันนี้นะคะ ต้องรีบจับรีบจองแล้วค่ะ ให้ดูความสวยความงามของคันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมค่ะ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เทาได้สวยมากๆเลย และตาไฟนะคะ คันนี้เป็นตาไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ใครนะที่มองว่าโอ๊ยตาไฟมันเหลืองนะคะ เดี๋ยวเนเน่ดูแลให้ เดี๋ยวเนเน่ทำความสะอาดให้นะคะ และด้านล่างค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ โคมไฟก็เป็นโครเมียมสวยมากๆเลยนะคะ แล้วมาดูกันต่อที่ด้านข้างค่ะ คันนี้นะคะเป็นแม็กอลลอยจาก Toyota นะคะ แม็กอลลอยจาก Toyota เลย และที่สำคัญยางเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นค่ะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นนะคะ มาค่ะ พากันดูต่อเรื่อยๆเลย คันนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถทุกคน เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วด้วยนะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วด้วย ตัดกับสีดำด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อให้สีรถนะดูไม่จืดชืดเกินไปนะคะ และนี่เลย ขอบกระจกนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ที่เปิดรถก็ตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะ และที่สำคัญใครจองรถกับเนเน่วันนี้นะคะ เนเน่ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลย ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลยนะคะ ด้านหลังก็เดินยากนิดหนึ่งนะคะ อึ๊บ คำแมวไว้ คันนี้นะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ด้านหลังสวยๆเลยนะ บอกแล้วว่าเป็น Toyota Camry นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2012 นะคะ เป็นรถปี 2012 เป็นเครื่อง 2000 ตัว G เลยนะ เป็นเครื่อง 2000 ตัว G เลยนะทุกคน ตัว G ของ Toyota นั้น ก็คือตัวท็อปนั่นไงคะทุกคน คันนี้นะ อยากรู้ว่าท็อปยังไง นี่เลย เปิดให้ดูตั้งแต่ด้านหลังค่ะ คันนี้นะ เขาเป็น Toyota Camry นะคะ ด้วยความที่เป็น Camry นะทุกคน มีแอร์หลังอะเนาะ รถผู้บริหารนะคะ และที่สำคัญมีที่เขี่ยบุหรี่นะคะ มีม่านบังแดดอยู่ที่ด้านหลังด้วยนะ มีม่านบังแดดอยู่ที่ด้านหลังด้วยนะ และนี่โอ้ เน่ๆ คือพกของหลายจะขายรถหรูๆกับเขา นี่เลยค่ะทุกคน คันนี้นะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะจ๊ะ นี่เลย ถอยหลังให้ดูเลยนะคะ ถอยหลังให้ดูเลย จะบอกว่าของข้างในของเล่นเยอะมากนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทุกคน คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แอร์นะคะ ก็ปรับอุณหภูมิได้เลยของใครของมันนะจ๊ะ ปรับอุณหภูมิได้เลยฝั่งใครฝั่งมันนะ ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ ข้างในเป็นสีเบจนะ และที่สำคัญเนเน่จะให้ดูนี่ มาเบิ่งกันทีเล็กไม่จ้าทุกคนจ้า เลขไมล์นะคะ 120,481 กิโลเมตรค่ะ 120,481 กิโลเมตรนะ เลขไมล์ถือว่าน้อยมากนะ เพราะว่าน้องเป็นรถปี 2012 นะคะ คันนี้น้องเป็นรถปี 2012 ราคาตัดสดอยู่ที่ 490,000 บาทนะคะ 490,000 บาท ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปเลยนะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะทุกคน ย้ำราคากันหน่อยค่ะ คันนี้ 490,000 บาท เน่ๆจัดโปรโมชั่นให้เลย เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ไม่พอ จากปกติคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 1,300 บาทค่ะ 1,300 บาทนะ แต่วันนี้เน่ๆจัดให้เลยสำหรับลูกค้าที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ตลอดปี 65 หรือว่า 1 ปีแรกของลูกค้าคันนี้ผ่อนแค่ 7,300 บาทเท่านั้นค่ะ 7,300 บาทเท่านั้น ไม่อยากพลาดรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลย และที่สำคัญเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองสวยๆ แบบนี้นี่อาณาจักรรถมือสองเลยนะ ทุกคนคะ ต้องติดตามเนเน่ไว้เลย กด Subscribe ไว้เลย และต้องนึกถึงเนเน่เท่านั้นค่ะ ต้องนึกถึงเนเน่เท่านั้นด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ดูกันต่อที่ห้องเครื่องนี่ ลูกค้าบอกว่าเนเน่เธอไม่โชว์ห้องเครื่องให้ฉันหรอ นี่จ้า ก็โชว์ไปเลยสิคะ ก็ให้โชว์ไปเลยสิคะ คันนี้อย่างที่เนเน่บอกค่ะ น้องเป็นเครื่อง 2,000 นะคะ น้องเป็นเครื่อง 2,000 นะคะ คันนี้นะ เป็นเครื่องที่แรงเลยนะ แรงเลยนะคะ เหยียบขึ้น เหยียบขึ้น เหยียบพุ่งแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะ ตัวนี้นะมีเบรก ABS มาให้แล้วนะคะ เบรก ABS มาให้แล้ว รอยมาร์กจากโรงงานก็ยังอยู่แบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายให้แล้วแบตเตอรี่ยังเปลี่ยนถ่าย แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะ ของเหลวภายในเครื่องก็เปลี่ยนถ่ายให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ไม่อยากพลาดแคมรี่สวยๆ ราคาประหยัดแบบนี้ ต้องทำยังไงคะ ต้องรีบโทรหาเนเน่สิคะ เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอค่ะ เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอรีบโทรเข้ามานะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ค่ะ และอย่างที่เนเน่บอกค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองสวยๆ แบบนี้ต้องนึกถึงเนเน่ค่ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ